อีซารู้หรือเปล่าว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้เป็นวันอะไรคะ
วันอังคารครับ
ไม่ใช่ค่ะ 14 กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะ
อ๋อเลยครับแต่ในอิสลามเนี่ย1 ปีเราจะให้ความสำคัญกับวันเพียงแค่2 วัน ก็คือวันตรุษอีดิลฟิตรีกับวันตรุษอีดิลอัฎฮาครับ
แต่อีสารู้หรือเปล่าว่า 14 กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ จะมีคนแต่งงานแล้วก็ไปจดทะเบียนสมรสกันหลายคู่เลยทีเดียวนะ
ครับ
โอ้แต่พูดถึงเรื่องการแต่งงานค่ะ เอ๊ะทำไมคนต่างศาสนิกที่แต่งงานกับมุสลิมจะต้องเข้ารับอิสลามด้วยล่ะคะ
อ๋อการแต่งงานหรือที่ภาษาอาหรับเรียกว่าการนิกะห์เป็นบัญญัติทางศาสนาอิสลาม ซึ่งอิสลามถือว่าการที่ชายหญิงสองคนหลับนอนกันโดยไม่ผ่านการแต่งงานให้ถูกต้องตามหลักการของอิสลามนั้นน่ะคือผู้ผิดประเวณีหรือผู้ทำซินา ซึ่งเป็นบาปใหญ่ในทัศนะของอิสลาม และอิสลามก็ห้ามการแต่งงานระหว่างมุสลิมกับต่างศาสนิก ดังนั้นหากต้องการจะแต่งงานให้ถูกต้องตามหลักการของอิสลามแล้ว ต้องให้คู่สมรสต่างศาสนิกนั้นน่ะเข้ารับอิสลามเสียก่อน
โอ้แต่ว่าการเปลี่ยนความเชื่อศรัทธานี่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ
ใช่ การจะยอมรับในศาสนาใดๆเนี่ยต้องตั้งอยู่บนเงื่อนไขของการศรัทธา ดังนั้นในปัจจุบันจึงมีกลุ่มที่ออกมารณรงค์เรียกร้องให้คู่รักต่างศาสนิกที่มีแนวโน้มว่าจะแต่งงานกันเนี่ยศึกษาศาสนาอิสลามจนเข้าใจเสียก่อน เพื่อที่จะได้เป็นมุสลิมที่มีคุณภาพตามครรลองของศาสนา
แล้วมีพิธีการที่ยุ่งยากไหมคะ
อ๋อไม่หรอกครับเราเรียกว่าเงื่อนไขของการแต่งงานมีทั้งหมดอยู่5ประการหนึ่งก็คือจะต้องมีเจ้าบ่าวสองเจ้าสาวสามผู้ปกครองของฝ่ายหญิงสี่ก็มีคำเสนอและคำสนองของการแต่งงานและข้อสุดท้ายก็คือจะต้องมีพยานที่เป็นผู้ชายที่เที่ยงตรงอย่างน้อยสองคน
อืม ค่ะ อื มค่ะ ถ้าเปรียบศาสนาเป็นกีฬาย่อมมีกติกาเฉพาะนะคะ อย่างเช่นการเล่นฟุตบอลใช้อวัยวะทุกส่วนได้ยกเว้นมือค่ะ แต่บาสเกตบอลใช้มือได้แต่ห้ามใช้เท้า และถ้านำกีฬาทั้งสองชนิดนี้มาแข่งขันในสนามเดียวกัน จะใช้มาตรฐานของกีฬาชนิดใดในการตัดสิน ศาสนาก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคู่สมรสนับถือกันคนละศาสนาคนละความเชื่อ แล้วจะใช้กติกาใดในการใช้ชีวิตร่วมกันดังนั้นความรักวิถีชีวิตและความศรัทธาจึงหล่อหลอมเป็นสิ่งเดียวกันในอิสลามค่ะ